สำหรับเซตนี้ผมขอเกริ่นเลยว่าลูกค้าจะไปใช้งานครับเป็นคาเฟ่นะ
ฉัน ยังจดจำรอยยิ้มใน
ครับสวัสดีครับร้าน Hippo Audio ครับผมวันนี้ผมก็มีชุดจัดส่งลูกค้าอีกเหมือนเดิมครับอันนี้ก็จะทำขึ้นนะครับเพื่อให้ลูกค้าเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสำหรับเซตนี้ผมขอเกริ่นเลยว่าลูกค้าจะไปใช้งานครับเป็นคาเฟ่นะซึ่งลูกค้ามีซุ้มประมาณสักเกือบเกือบสามสิบซุ้มนะครับผมเป็นเป็นคาเฟ่ขนาดใหญ่ด้วยซึ่งใน system นี้นะครับลูกค้าจะเลือกใช้เป็นตู้ลำโพงผมแนะนำเป็นตัวหกนิ้วนะครับเป็นตัว วี เอส ที นะครับหกศูนย์สอง บี ที ของ เอ็น พี อี อ่าตัวนี้เป็นระบบ line volt นะทั้งหมดก็ยี่สิบสี่ใบนะครับซึ่งผมจะต่อใส่กับ power amp ของตัว NTS เครื่องนี้เครื่องเดียว นะครับซึ่งผมทำการคำนวณดูแล้วก็โอเคนะครับลงตัวนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่หกร้อยวัตต์แต่ละโซนผมจะใช้เป็นชุดแยกโซนก็แล้วกันเพราะว่าลูกค้าก็อยากได้เป็นแบ่งโซนได้นะครับก็คืออยากให้ฝั่งนี้ดังเบาดังแรง เราก็สามารถสวิตช์ปรับเลือกโซนความดังได้ที่ตัว power amp เลยก็คือทั้งหมดนี้มีทั้งหมดสี่โซนนะผมใช้เป็นระบบ line volt นะครับสี่โซนก็มีสายลำโพง ก็เอาเป็นสายอันนี้ก็เป็นจำลองนะครับแบบคร่าวๆเลยใช้งานจริงแต่ว่าถ้าไปติดตั้งจริงๆก็อาจจะเป็นช่วงนะประมาณสิบเมตรต่อหนึ่งตู้นี่แหละก็ทั้งหมดก็สี่ขนนะสี่ขดขนละร้อยเมตรก็สี่ร้อยเมตรนะครับอยู่ตรงนี้ก็จำลองเป็นโหลดกับแอมเลยว่ามันจะโอเคไหมคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบให้กับลูกค้านะเพราะลูกค้าไปเปิดใช้งานหน่อยลูกค้าบอกเลยว่าผมไม่ต้องการแรงมากคือผมแค่ต้องการให้ยินเฉพาะในซุ้มให้มันเปิดเพลงคอๆอย่างนี้นะครับเหมือนคาเฟ่ไม่ได้ดังแรงเกินไปก็ผมคำนวณดูแล้วมันก็ตอบโจทย์กับแอมตัวนี้พอดีเลยตัวนี้ทำอะไรได้บ้างตัวนี้ก็เป็นแอมระบบ line volt เราใช้เป็นโอห์มก็ใช้ได้นะครับโอห์มก็ต่ำสุดก็แปดโอห์มนะครับมีสิบหกกับแปดสำหรับด้านหน้าก็มีฟังก์ชันบลูทูธ ยู เอส บี ได้ระยะการรับบลูทูธก็ไม่ไกลนะตัวนี้ได้ประมาณห้าเมตรนี่แหละแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีช่องไมค์สองช่องไมค์สองช่อง input เสียบไมค์สายนะครับใช้ในกรณีที่เราประชาสัมพันธ์อย่างนี้นะครับไปแต่ละซุ้มอย่างนี้ก็ยังได้เลยแล้วก็มี volume ไมค์หนึ่งไมค์สอง แล้วก็มีไลน์นะครับวันนี้เป็น line volume line line ก็คืออยู่ด้านหลังนะครับเป็น line input เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น volume เอ็ม พี สาม ก็คือเป็น volume ของตัว ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธนะใช้งานร่วมกันเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นปรับย่าน low แล้วก็ย่าน high ก็คือปรับโทนเสียงของอ่าตัวแอมนะครับก็คือปรับเสียงเบสเสียงกลางแหลมนั่นเองนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น volume ปรับ ระดับความดังของเสียงครับเป็น volume รวมอ่าแล้วก็สวิตช์ตรงนี้นะครับที่เราเห็นก็เป็นตัวปรับโหมดนะครับแยกโซนนะครับสมมติว่าตอนนี้ผมมีทั้งหมดสี่โหมดสี่โซนนี่ผมก็ยังไม่ได้ปรับอะไรผมยังปิดไว้อยู่เราสามารถเลือกความดังระหว่างโซนได้ว่าเราจะให้โซนที่หนึ่งที่สอง สาม สี่เนี่ยเอาความดังเท่าไหร่ดังเบาเท่าไหร่เราสามารถสวิตช์แต่ละโซนได้เลยอ่าแล้วก็สายนะครับการต่อเดี๋ยวเราดูการต่อด้านหลังนะครับผมก็ต่อแบบนี้ ก็คร่าวๆนะสำหรับการใช้งาน มันก็จะมีช่องต่อร้อยโวลต์นะครับ อ่าเราก็ต่อร้อยโวลต์ทั้งหมดก็ได้ นะไปเส้นเดียวอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ผมอยากแบ่งนะครับ ก็แบ่งเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ให้มันปรับเลือกโซนอะไรได้ ก็หนึ่งถึงสี่ผมก็ใช้สีแดงเลยมาเข้านะครับ ส่วนคอมก็คือเป็นขั้วลบนะครับ ผมก็จับใส่กันหมดเลยขั้วลบนะครับ อ่าอันนี้เราก็ย่อยออกมานะครับ เป็นโซนใครโซนมันนะครับ โซนหนึ่งสองสามสี่ฝั่งนี้จะเป็นช่อง Input แล้วก็ Output Input ก็คือเป็นสัญญาณเข้า ไม่ว่าจะเป็นจากโทรศัพท์มือถือ เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ สามจุดห้า มิล นะครับ ฝั่งเสียบมือถือแล้วก็สามอ่าแจ็ค อาร์ ซี เอ เรามาเสียบฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็น Output อาร์ ซี เอ เราสามารถต่อสัญญาณไปต่อกับอุปกรณ์อย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นแอมป์อย่างนี้ได้ฝั่งนั้นก็จะเป็นปลั๊ก เอ ซี ด้านหลังก็มีประมาณนี้ ส่วนระบบภายในเป็นระบบ class D นะ เป็นระบบไลน์โวลต์ด้วย ก็ค่อนข้างเอาเรื่องครับ ผมทดสอบแล้วแรงอยู่นะครับ ตัวนี้แรงอยู่ เดี๋ยวเรามาฟังแต่ละชุดดูว่าโซนที่หนึ่งโซนสองโซนสามโซนสี่มันจะดังเพราะขนาดไหนเราไปฟังกันครับ เอาอันดับแรกเราฟังโซนที่หนึ่งแถวหน้ากันก่อน แล้วผมก็จะเปิดรวม อีกทีหนึ่งว่าระดับเสียงมันจะเป็นยังไง ผมบอกเลยว่า น้ำเสียงตัวแอมตัวนี้ทำทำได้ดีมากนะครับ ย่าน low อะไรขนาดสายตั้งร้อยเมตร ผมทำ load ไว้เนี่ย load ทั้งหมดนี่ <laughs> แต่ละโซนเป็นร้อยเมตรเลยนี่ก็เสียงก็ได้นะไม่พลาดเลยนะครับ ผมใช้ดนตรีเป็นแบบ folk song นะครับ เปิดแบบชิวๆเราฟังโซนที่หนึ่งกัน
ฉัน ยังจดจำรอยยิ้มใน วันวาน ความอบอวลพอเรื่องลอยสลายทุกเรื่องราวทุกสัมผัส
โอเค อันนี้โซนที่หนึ่งนะ
ไว้ความ
อันนี้เราก็สวิตช์เลือกโซนได้ อันนี้สมมติว่าโซนที่สองนี่ก็เป็นแถวที่สอง
ที่ลมสูด พัดหวนคืนกลับมา รัก
อ่า อันนี้โซนที่สามก็เป็นแถวที่สาม
ใจ นี้ใจยังห่วงหา คิดถึงเธอ
อ่า โอเค โซนที่สี่
ที่อ่อนล้าแม้ไกลจะสุดฟ้ายังคงรอ
อ่า ถ้าเปิดอ่าเปิดทั้งหมดอ่ะเป็นยังไง
พบเธอ
เดี๋ยวเราไปฟังดู
อยู่ตอนไหน
อันนี้เปิดทุกโซนนะ
ขอ ลองอยู่ช่วยให้ใจยังไฟหา
สี่โซน
คิดคำหนึ่งนานเท่าไรยังสั่นไหว เหมือนเธอจึงห่างไกล หัวใจ
ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ร้านฮิปโปของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นชุดอย่างนี้เลย ไม่ต้องเอาจำเป็นต้องยี่สิบสี่ใบก็ได้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการแค่สิบใบอย่างนี้นะครับ ไม่ถึงสิบอย่างนี้ก็สามารถสั่งได้ครับใส่กับแอมป์เดี๋ยวเราจะเลือกให้ว่าควรจะเหมาะสมกับแอมป์รุ่นไหนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ผมก็จัดส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ใครเข้าที่เข้ามาชมแล้ว ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ